คชาภาพาไปดูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปดูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปดูคชาภาพาไปดู
นี่ ตรงนี้เหมือนงูขดเลย เหมือนกับพญานาคสององค์แล้วแต่คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ
พญานาคเรื่องราวความเชื่อที่อยู่คู่กับชาวอีสานและคนไทยมานับร้อยปียังเป็นหนึ่งในเรื่องยอดนิยมสำหรับสายมูเตลู
นี่ ตรงนี้เหมือนงูขดเลย คุณไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะฮะ
ในรายการคชาภาพาไปดูก็ได้นำเสนอเรื่องราวการค้นพบถ้ำพญานาคในพื้นที่จังหวัดหนองใหม่บึงกาฬที่ได้มีการค้นพบถ้ำที่มีก้อนหินยักษ์รูปร่างคล้ายงูใหญ่ที่เรียกกันว่าถ้ำนาคา บนอุทยานแห่งชาติภูลังกาและหลังจากนั้นก็เกิดการค้นพบหินในลักษณะเดียวกันต่อเนื่องกันมาเป็นเวลาตลอด1 ปี
และนี่ครับคือจุดไฮไลท์ของเราในวันนี้ เพิ่งค้นพบตอนแรกเขาบอกพบส่วนตัวก่อน
ครับ
นะฮะตรงนี้เขาเชื่อว่าเป็นส่วนหัว
จนมาถึงปัจจุบันในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 ที่ผ่านมาก็เกิดกระแสฮือฮาอีกครั้งกับการค้นพบกลุ่มหินยักษ์รูปร่างคล้ายพญานาคในพื้นที่ของวัดถ้ำศรีพรหมอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ ซึ่งถ้ำศรีพรหมแห่งนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์ที่ต้องการความเงียบสงบในการนั่งสมาธิ ตำนานพญานาคของชาวบึงกาฬเล่าต่อกันมาว่ามีความเกี่ยวข้องกับบึงโขงหลงบึงน้ำขนาดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชาวบ้านอำเภอบึงโขงหลง ตามตำนานเล่าว่าในอดีตมีพญานาคที่ถูกสาปนามว่าปู่อือลือคอยปกปักรักษาบึงโขงหลงและคุ้มครองลูกหลานในพื้นที่ จึงได้มีการสร้างศาลปู่อือลือขึ้น และชาวบ้านได้มีการทำบุญบวงสรวงเป็นประจำทุกปี ในวันนี้รายการคชาภาพาไปดูก็ได้บูชาเครื่องราง พระผงเจ้าปู่อือลือรุ่นแรกมาแจกแฟนๆรายการในครั้งนี้ด้วย
แน่นอนฮะเราเห็นตั้มทุกวันนี้คือแบบรายการร้องเพลงคงไม่มีร้องมานานแล้วเหรอเนาะ
ครับ ร้องก็ร้องในรายการไงนี่แหละยังไงก็ถือว่าได้ร้องอันนั้นน่ะคือดีใจที่สุดแล้วได้ร้องในรายการถือมันเป็นบุญแล้วตอนเนี้ย
เออ
อีเวนต์ไม่ค่อยได้ออกครับ
ไม่มีอีเวนต์จากรายการยังแน่นๆอ่านข่าวด้วยเดี๋ยวนี้
มีอ่านข่าวด้วยมีทำพิธีกรรายการอาหารรายการเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
กี่รายการตอนนี้
3 รายการครับ
โอ้โห
3 รายการ
3 รายการ
สามรายการเลย
รายการหลัก
นะฮะ
ต้องยอมรับคุณตั้มเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่ตัวอ้วนกว่านี้
ครับ
อ้วนครับ
น้ำหนักตั้มเคยมากสุดเท่าไหร่
ในชีวิตมากสุด100 โลครับ
โหตอนนั้น
100 โลผมเรียนตอนนั้นผมเรียนประมาณม.ปลายอ่ะเป็นดาราใหม่ๆยังไม่อ้วนเท่าไหร่ไปเล่นหนังแผลเก่า
อ่า ครับ
แล้วหม่อมน้อยอยากให้อ้วน
อ้าวทำไมอ่ะ
บอกเขา character มันต้องอ้วน
แต่สิ่งหนึ่งจริงๆแล้วอย่างพวกเราทำงานกันเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้จริงคือกาแฟ
ถูก จริงอันนี้ผมพูดกล้าพูดเลยผมคนติดกาแฟ
กินวันละกี่แก้ว
วันหนึ่งอย่างต่ำแก้วหนึ่งแต่บางทีแบบถ้างานแน่นๆผมก็จะเช้าแก้วเย็นแก้วหนึ่ง
อืม
โอ้น้อยกว่าฉันเยอะฉันวันละ4
วันละ4 แก้วเลยเหรอ
อย่างพี่เนี่ยเป็นคนที่ติดกาแฟ
ครับ
อ่า
คือถ้าไม่มันไม่ตื่นอ่ะ
ครับ
แล้วก็อาจจะอาละวาดอ่ะ ถ้าไม่กินกาแฟมันจะวุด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 อารมณ์จะแปรปรวนอ่ะ
อ๋อ
เป็น
เป็น
อ่า
ผมก็เป็น
หรือไม่เป็น เป็นปรากฏว่าวันนี้ในเมื่อที่เราขาดกาแฟไม่ได้
ครับ
เราต้องหากาแฟที่มันไม่ทำลายสุขภาพเราไปมากกว่านี้
ทีนี้จะทำยังไงล่ะก็อยากดื่มกาแฟอร่อยอ่ะเพราะว่าไอ้ความอร่อยมันก็อยู่ที่ความหวานความมันอยู่แล้วถูกไหมล่ะ
อืม
ผมไปเจอตัวหนึ่งพี่
อะไร
เขาใช้นะสารสกัดจากน้ำมันมะพร้าว ทำเป็นครีมเทียม
สารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวที่ต้องยอมรับมันมีประโยชน์อยู่แล้ว
มีประโยชน์เขาเป็นไขมันดี และความหวานเนี่ยเขาก็ยังมีความหวานอยู่แต่ใช้สารสกัดจากหญ้าหวาน
ก็คือจะไม่มีน้ำตาลเลย
แทนน้ำตาล ใช่เป็นความหวานที่มาจากหญ้าหวาน
อ๋อเหรอ
ก็สามารถทานได้นี่เลยที่อยู่ตรงหน้านี่เลยวาดี้ ฟืบ เนี่ยคอกาแฟรู้สึกเสีย feel กาแฟไหม
มันอร่อยมันมีความหวานมันมีความมันอ่ะ
มีความมันอยู่แล้วกาแฟอาราบิก้านะครับคุณนี่คือกาแฟอาราบิก้านะของดีนะ
เออ
ของดีนะ
อร่อยเลยอ่ะ
อร่อยเลยอ่ะคือบางคนก็แบบว่าพอไปหากาแฟกินแบบไม่อยากอ้วนอ่ะบางทีมันอาจจะสูญเสียความอร่อยไปอ่ะแต่อันเนี้ยทุกอย่างยังอยู่ครบและนอกจากไม่ทำร้ายร่างกายเราแล้วเนี่ยยังให้ประโยชน์ด้วยประโยชน์เพราะอะไรเพราะน้ำมันมะพร้าวมีประโยชน์มากนะ น้ำมันมะพร้าวนี่มันคือไขมันดีอย่างที่บอกนะแล้วพอดื่มเข้าไปอ่ะเผลอๆมันหอมกว่ากาแฟทั่วไปด้วย
จริง
อืม
เพราะกลิ่นของน้ำมันมะพร้าวมันหอมไง
มันหอมจริง มันแบบว่ามีความหวานมันมีความมันมันเหมือนแบบว่าใส่ครีมเทียมอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
เมื่อกี้ พี่มดดำกินแบบร้อนนี่แบบเย็นนี่แบบเย็นรสชาติคือยังอร่อยเหมือนเดิมแน่นอน
นี่
รู้สึกสดชื่นมีแฮง
อ๋อกินได้ทั้งร้อนและเย็น
กินได้ทั้งร้อนและเย็นแล้วบอกเลยนะแม่ผมชอบมากจริงๆวันนี้ที่ผมบอกว่าพี่มดดำต้องสนใจนอกจากดื่มกาแฟอร่อยแล้วของแถมนะผมบอกเลยสุดปัง
อะไร
พี่ต้องชอบแน่นอนพระผงปู่อือลือรุ่นแรก
ซึ่งไปทำกลางเกาะบึงโขงหลงที่เราเชื่อว่ามีตำนานปู่อือลืออยู่
ครับ
หลังจากที่มีการพบถ้ำนาคา รายการคชาภาพาไปดูครบปีพอดีเลยนะฮะ
ครบปีฮะ
ครบปีที่เราได้นำเสนอเกี่ยวกับถ้ำนาคาออกไป
ครับ
วันนี้ที่จังหวัดบึงกาฬครับมีการค้นพบ หินที่มีคล้ายกับงูยักษ์อีกครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
เลยจากบึงโขงหลงไปสักนิดหนึ่งและแน่นอนครั้งแรกที่รายการคชาภาพาไปดูเนี่ยได้ปู่อือลือรุ่นแรกมา
ครับ
ครั้งสุดท้ายแล้วครับที่วันนี้เราจะให้คุณเอาอย่างนี้แล้วกันวันนี้โปรโมชั่นคือคุณถ้าสมมติคุณซื้อกาแฟวาดี้วันนี้
ได้เลย1องค์คนละ1องค์แต่ต้องตามโปรโมชั่นที่ผมกำลังจะบอกนี้นะคุณผู้ชมครับผมปกติคุณซื้อ1กล่อง1กล่องเนี่ยมี15ซองราคา600บาทวันนี้จัดไปเลย3กล่อง เหลือแค่990บาท
3กล่อง990บาท
ถูกต้องปกติกล่องละ600อ่ะ 1,800อ่ะ638อ่ะวันนี้3กล่อง990บาทเท่านั้นนะครับผมและนี่เลยครับอย่างที่บอกไปนะครับแถมพระผงปู่อือลือรุ่นแรกนะครับทางวัดเนี่ยกดพิมพ์เองเลยทีละองค์นะครับผมใครน่าสนใจนะครับผมติดต่อโทรเข้ามาได้เลยครับ 021146699 หรือทาง LINE แอดนะครับใส่ at sign ด้วยครับ VD88 นะฮะย้ำนะอย่าลืมใส่ at sign ด้วยนะครับผมหรือว่าใครไม่สะดวกที่จะโทรง่ายๆเลยหยิบมือถือของท่านครับสแกน QR code ตรงหน้าจอของท่านได้เลย
วันนี้สามารถที่คุณเลือกได้อย่างนี้มีทั้งชาไทยสำหรับคนที่ไม่ได้ดื่มกาแฟ
ครับ
มีทั้งโกโก้ทั้งหมดทั้งมวล990 บาทครับโปรโมชั่นวันนี้นะครับแน่นอนทุกๆออเดอร์เราขอมอบปู่อือลือฮะไปให้ท่านบูชากันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ครับ
วันนี้ทางจังหวัดบึงกาฬบึงโขงหลงมีการค้นพบถ้ำสีพรมฮะซึ่งภายในถ้ำนั้นลักษณะหินคล้ายกับงูเขาเชื่อกันว่าไงไหมฮะแถวนั้น
ครับ ครับ
เวลาพญานาคสิ้นหรือละสังขารเนี่ย
ครับ
ร่างกายเขาจะเป็นหิน
อ๋อ
เขาก็จะเป็นหิน
ฮะ
เขาก็จะเป็นหินอยู่อย่างนั้นนั่นแหละบางคนเขาจะเชื่อมีความเชื่ออย่างนั้นตลอดเวลาและถ้าเมื่อเดินทางได้เมื่อไหร่เราจะไปกันที่ถ้ำสีพรมกัน
ครับ
นะฮะคุณแจ็คไม่ได้ไป
อ๋อไปได้ไหมฮะ
คุณไป
<laughs> ไปหน่อยฮะ
รู้สึกโชคดีอะเนาะเวลาแบบมียิ่งมีของแถมอะไรอย่างเงี้ยเป็นสิ่งดีๆที่เราเอามาสักการะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้คุณผู้ชมโชคดีมากๆนะครับผมโปรโมชั่นของเราก็จัดให้เต็มๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับผมวันนี้3กล่องในราคา990 บาทนะครับจากเดิมนะฮะกล่องละ600นะครับและก็แถมฟรีนะครับผม พระผงปู่อือลือรุ่นแรกนะครับทางวัดเนี่ยกดพิมพ์เองเลยครับทีละองค์เลย
ครับ
นะครับสนใจโทรเลยครับ 021146699 นะครับหรือว่าทางไลน์ @VD88 หรือถ้าท่านไม่สะดวกกดทางโทรศัพท์มือถือไม่ต้องโทรก็สแกน QR code ก็ได้ทางหน้าจอของคุณเลยครับ
หรือโทรไปที่ 021146699 นะฮะ @vd88 ทุกออเดอร์เราขอให้ปู่อือลือไปให้คุณบูชาแล้วกัน
ครับ
ครับ
ดีมาก
ปาฏิหาริย์ถ้ามีจริงถ้าคุณเชื่อเหล่านั้น
ใช่ครับ
ของดี
ขอขอบคุณคุณตั้มวราวุฒินะฮะ
ขอบคุณครับคุณต้อมวราวุธครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
วันหลังเดี๋ยวไปเที่ยวกัน
ได้เลย
เดี๋ยวเราเริ่มเดินทางได้เราคงจะเดินทางไปด้วยกันนะฮะ
ครับผมสัปดาห์หน้านะครับผมตามคชาพาไปดูนะครับจะไปที่ไหนนะฮะห้ามพลาดนะครับผมอย่าลืมนะครับพบกันทุกวันเสาร์นะครับเวลา 5 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับทางช่องไทยรัฐทีวีนะครับกดหมายเลข32นะจ๊ะหรือว่านะครับรับชมย้อนหลังได้ที่ทาง YouTube นะครับ ATime Online วันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่อันนี้แหละคือแก่นมะขาม
แก่นมะขาม วันหนึ่งโดนฟ้าผ่าและยืนต้นตาย
จริงๆแล้วเขาบอกว่าเมื่อก่อนนี้จะมีตำนานงูจงอาง
ใช่ เขาก็เหมือนด่าไปอะ
ด่างูจงอาง
ใช่ ไม่เกิน3 วันเสียชีวิตค่ะ